วันนี้ ก็ ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับก็มาชมของสะสมกันเหมือนเดิมนะครับ จิบกาแฟแลของสมนะครับ วันนี้ มีหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินมาแบ่งปัน ให้กับเพื่อนๆนะครับได้ชมกันนะครับ พิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยม พิมพ์นิยมนะครับ ก็ลักษณะ ถ้าเกิดว่าในพื้นที่ที่เล่นหากันเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะพิมพ์ชาวบ้านหรือบางคนเรียกพิมพ์ อิคคิวนะครับ คิวตรงนี้จะเป็นมือรองนะฮะเป็นพิมพ์มือรอง นี่ลักษณะ ของพิมพ์นี้เนี่ยนะครับก็ดูจากตรงนี้ฮะ อาจจะเห็นว่ามี มีมือนะครับของหลวงพ่อนะฮะ นี่ชายจีวรของหลวงพ่อเนี่ยนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะ อ่านะฮะ ตรงนี้มันจะเป็นก้อนเห็นไหมครับอ่าเป็นก้อน ถ้าเกิดว่าชายจีวรเป็นก้อนแบบนี้นะครับติดกันเป็นก้อนแบบนี้นะ อ่ามือจะต้องเป็นแบบ อย่างเงี้ยนะฮะมีมือรองตรงนี้อ่าอีกชั้นหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับถ้าชายจีวรตรงนี้แยกกันนะครับเป็นชิ้นอ่าเป็นเป็นชายที่แยกกันอย่างเงี้ยนะครับห่างๆๆอย่างเงี้ยนะฮะไม่มีเป็นก้อนติดกันอย่างนี้นะครับตรงนี้นะครับ อ่า ไม่มีนะฮะไม่มีอันนั้นเรียกพิมพ์ A นะครับนิยม A หรือว่าอาจจะมีแบบเห็นแบบลางๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น พิมพ์ที่มีชายจีวรนะครับติดกันเป็นก้อนอย่างนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็แยกกันเป็นห่างๆนะครับขีดๆขึ้นไปนะครับ ตรงนี้จะเห็นชัดนะครับอ่าตรงนี้จะเห็นชัด แล้วก็จะไม่มีตำหนิตรงนี้นะครับจะไม่มีตำหนิตรงนี้ อ่าบางคนก็เรียกตาพระดินพระตราไอตาพระอาทิตย์นะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับ อ่านั่นเป็น A นะครับแต่อันนี้ถ้าเกิดเป็นมือรองตรงนี้จะไม่มีจะไม่เห็นนะครับ อ่านี่ลักษณะ ตรงนี้หน้าเหมือนหน้าหนุ่มนะครับหลวงพ่อเหมือนหน้าหน้าหนุ่มหน้าเณรนะครับ ก็เป็นพิมพ์ อิค คิว ที่ที่ ชาวบ้านในพื้นที่เขาเรียกกันนะครับ นี่ลักษณะนะครับ เป็นแบบหล่อช่อนะฮะหล่อช่อก็จะไม่เห็นเบ้าประกบนะครับ นี่เป็นใต้ฐานก็จะมีรอยตะไบนะครับ ต่างจากพิมพ์ขี้ตานะครับขี้ตาเนี่ยนะครับข้างล่างเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ อ่าเป็นหลุมเป็นบ่อ เพราะมันเป็นการอ่าเป็นการหล่อแบบเบ้านะแต่ว่าของพิมพ์นิยมเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของการหล่อช่อนะครับตรงนี้ก็ก็จะเห็นลักษณะของการตะไบออกนะครับเวลาเขาตัด ตัดช่อออกมานะครับตัดช่อออกมา เนี่ยเป็นรอยตะไบนะครับ ระบายตะไบแต่งนะครับให้สวยงามนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับถ้าเป็นนิยม A เนี่ยนะครับที่ไม่มีมือรองนะ นิยม A ที่มีไม่มีมือรองเนี่ยเขาจะมีตำหนิตรงนี้นะมีเม็ดตำหนิตรงนี้อยู่เม็ดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์มือรองตรงนี้ตรงนี้จะไม่มีนะครับตรงนี้จะไม่มีนะครับนี่เป็นลักษณะของชายจีวรด้านหลังนะครับ อ่าก็มี เนื้อเกินอะไรต่างๆขึ้นมานะมีเนื้อ เกินที่เกิดจากการหล่อนะครับ เดี๋ยวเรามาลงกล้องกันดูดีกว่านะครับ มาลงกล้องกันดูดีกว่า ครับ โอเค เอาละครับก็ มาดูเนื้อหานะฮะเนื้อหาผิวพรรณนะครับความเป็นธรรมชาติของ เนื้อโลหะ รอเก่าแล้วกันนะครับวันนี้ก็ลง กล้องนะครับให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อันนี้พิมพ์ลองดูพิมพ์มันจะชัดเลยนะครับ ก็มีลักษณะของหลุมบ่อนะเขาเรียกเม็ด มีเม็ด จากขี้เบ้านะครับอย่างเงี้ยฮะเม็ดจากขี้เบ้านะเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ จะเตรียมมีเนื้อเกินนะนิดหน่อยๆนะ จากการหล่อนะครับ เนี่ยครับเป็นหลุมเป็นบ่อของของขี้เบ้านะฮะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับแบบมีมือรองนะฮะเนี่ยมือรองลักษณะของเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามีมีมือ หลวงพ่อนะครับที่เกิดซ้อนขึ้นมานะครับ ใต้ ตรงนี้นะฮะ ใต้ตรงจุดที่นิ้วของหลวงพ่อทั้งสองข้างนะมือทั้งสองข้างหลวงพ่อมาชนกันนะครับ นะครับ ถ้ามีลักษณะของมือรองแบบนี้นะครับตัวจีวรตรงนี้ต้องติดกันเป็นก้อนนะครับ ตรงนี้จะต้องไม่มีตานะฮะลักษณะของการ ผู้ที่นิยมศึกษาเล่นหากันนะครับถ้าเป็นลักษณะพิมพ์นี้ตรงนี้ต้องไม่มีตานะตาพระอาทิตย์หรือตาพระอินทร์ที่เขาเรียกกันนะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ นิยม ที่ ถือว่ามีลักษณะของความ เป็นธรรมชาติดีนะครับเนื้อหาผิวพรรณของพระนะ นะครับชายจีวร ดู ด้านข้างก่อนนะครับด้านข้างต้องไม่มี ถ้าเป็นพิมพ์นี้นะครับจะไม่มีเบ้าประกบเบ้าประกบเหมือนพิมพ์ขี้ตานะครับ ตรงนี้เป็นคราบ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับของขี้เบ้านะ นะครับ เนี่ยข้างบนนะฮะเนี่ยลักษณะเป็นธรรมชาตินะครับ ความเป็นธรรมชาติของ เนื้อหา นะพิมพ์ทรงนะครับ อันนี้มีเนื้อเกินนิดๆนะฮะ เนื้อเกินนิดๆจากการที่หล่อ แล้วไม่เต็มนะครับ เนื้อโลหะลงไปไม่เต็มขี้เบ้านะครับ หน้าตาหลวงพ่อนะครับ นะฮะ ตาข้างนี้จะสูงกว่าข้างนี้นิดนึงนะครับ ต้องสังเกตดีๆนะครับ แล้วก็ ลักษณะของริมฝีปากนะฮะแล้วก็จะเห็นเป็นริมฝีปากขึ้น มานะ นี่ ใต้ฐานนะครับ นี่ให้ดูใต้ฐาน ใต้ฐานเป็นรอยตะไบนะครับ รอยตะไบ นี่ครับ อืมเนี่ยรอยตะไบนะฮะตะไบเก่า เนี่ยครับเป็นการเป็นเหมือนคล้ายๆลักษณะช่อนะครับที่หล่อมาแล้วก็ตัดตัดเสร็จปุ๊บเขาก็แต่งตะไบนะครับใต้ฐาน นะครับ ก็ ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ มีคราบขี้เบ้าคราบ ของ การหล่อนะฮะ ยังมีติดอยู่ตามผิวพระอยู่นะครับ มีหลุมมีบ่อบ้างนะครับ อ่ะนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีเทคนิคดีๆนะครับ ก็เอามาแบ่งปัน กันได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาแบ่งปันกันได้นะฮะถือว่าแลกเปลี่ยนศึกษาร่วมกันนะครับ ก็ ก็มีความชอบ ที่เหมือนกันนะครับก็เอามาแบ่งปันกันจะได้เป็นเทคนิคนะฮะ เพื่อให้เพื่อนๆเรานะครับที่มีความชอบเหมือนกันเนี่ยนะครับ ก็ได้เอาไปนำไปใช้นะครับ ไปหา พระนะหา หลวงพ่อเงินแบบนี้มานะครับไว้สะสมนะครับ โอเคนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับมีของสะสมดีๆยังไงก็เอามาแบ่งปันให้ชม รอบหน้านะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ